ไปไหนดี
นะอ่า วันนี้สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พบกับอั้นซิ่งรถสวยนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูกระบะขวัญใจอีก
อ๋อเขาอ่องแถว
อ่ะมาอีกแล้วไม่ใช่
อ๋อ
อันนั้นก็อันนั้นก็กระบะขวัญใจเหมือนกันนะ
อ๋อ
อีซูอ่า บอกเลยว่าอีซู
สีรู้คือ
ใช่ขวัญใจเลย
แต่ไฟท้ายยังเนาะ
อะไรนะ
ไฟท้ายยังเนาะ
ใช่คล้ายๆกันคล้ายกันตรงไหนอ่ะ <laughs> คนละปี อ่ะโอเคมาเรามาดูอันนี้ดีกว่า
อ๋อ
เนาะนี่มา ผมพามาดูเลยคันดำเลย นี่เลยครับ isuzu d-max
สีไหนอะ
cab Highlander อ่า ตัวนี้ cab Highlander นะครับ เครื่อง สองจุดห้า สีดำนะ มีไฟตัดหมอกนะครับ
ไฟครับอ๋อ
พร้อมใช่ครับ ไฟลูกแก้วนะ สีดำ โอ้โห สวยเลยอ่ะ นะ แม็กหล่อๆเลย นี่ครับ เป็นไงครับ อ่า แม็กหล่อๆเลย ยางปียี่สิบสองด้วย
งานลีที่สอง
อืม ขอบสิบแปดยางปียี่สิบสองสวยๆเลย นี่สีสันก็สภาพตามการใช้งานนะ นี่ครับ นี่สภาพตามการใช้งาน เดี๋ยววันรับรถตัวจริงหล่อกว่านี่ สวยกว่านี่
ตรงนี้ไฟเขียวผมมาเออ
อ่ามีไฟเลี้ยวให้ด้วย ใช่ครับ มีไฟเลี้ยวที่มุมกระจกให้นะครับ สวยกว่านี่หล่อกว่านี่ครับ ตอนมารับรถนะ นี่ครับสวยๆนี่อ่าดูภายในเลย
ตัวอะไร
ไม่ใช่ภายในรถ <laughs> นี่ครับนะนะครับ S S I S Airbag
เอ๊ะอันนี้
อ่า ครับผม เกียร์ธรรมดา
เอออ่านอะไรอ่ะ
อ่า ใช่ครับ วิทยุดังแอร์เย็นนะ
อุ้ยมีที่ห้องรักแหละด้วย
เอ้ยโอ้ใช่ ถูกต้อง มี มีช่องชาร์จแบตให้ด้วย อ่า ตัวนี้ครับ แล้วก็ cab เปิดได้นะ
อุ้ย
น่า เกือบโดนเลยนะ อ่า นะครับ cab เปิดได้ครับ นี่สวยๆอ่า สวยๆเดิมๆอ่านี่อ่ะ ดูนี้ดีกว่าอ้าว
เอาไว้หอก
นี่เป็นไง สวยนะ ตะเข็บเดิมนะครับ ตะเข็บเดิม รถเดิมเลยนะ อ่า โอเค
ทางเงี้ยอะไรอ่ะ
อ่าอันนั้นคือสติ๊กเกอร์ครับ ห้ามมือไปแหย่ ไม่งั้นจะโดนหนีบ เหมือนไอ้จก นะ เหมือนที่จกเลย
<laughs>
ถ้ารถหนีบไป โอเค มา นี่ บันไดข้างรอๆนะ นี่สีก็นี่ครับ ยังยังสวยอยู่นะสภาพนี้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ สี ชุดสีนะครับ นี่ครับ อ่าโลโก้พร้อมอ่าสวยเลยนะมีกันชนท้ายให้พร้อมเลยครับ นี่ช่วงล่างเลื่อมๆเลย มาเนี่ยลองดูช่วงล่างกันนี่ นี่เป็นไงครับ นี่ครับช่วงล่างนะของเรานะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างต้องดี ต้องหนึบ นี่ครับ อ่ามา สีก็ตามการใช้งานครับ ร่องรอยตามการใช้งานเลย นี่ นี่ครับโด นี่อันนี้ฝั่งคนขับนะกระจกใช้ได้หมดนะครับ
เออขับรถไฟฟ้า
อ่า ใช่ระบบไฟฟ้าต้องใช้ได้ทุกคันกุญแจรีโมท
ตรงนี้ตรงไหนเออ
นะฮะพร้อมเลยใช่ครับ
ตรงนี้ห้าเสียว
เอส ไอ เอส Airbag ตัวนี้ห้าเกียร์ถูกต้องครับตัวนี้ห้าเกียร์เพราะตัวนี้เป็นปี สิบสาม
สี่สิบสาม
เฮ้ยตัวทีปีสิบห้า
สี่สิบห้า
อ่า
ลืมอีกแล้ว
งงละลืมแล้วเดี๋ยว แป๊บนะโอเคโทษทีตัวนี้ปีสิบหกปีสิบหกโทษทีครับโทษที ตัวนี้ปีสิบหก
ชอบลืมลืมลืม
อ่า กำลังสับสนอยู่กำลังสับสนอยู่มันมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวอ่าวันนี้แหละเป็นคลิปเดียวเป็นสองคลิปเดี๋ยวลงให้เหมือนกันปีเดียวกันเลย อืมนี่ครับ สวย มาดูห้องเครื่องกันเลย มา
คือบางเรื่อง
อือหืออืมยังไม่ดูเลขไมล์เลย อ่ะดูเลขไมล์ดิ
รีบรีบไปไหน
ดูเลขไมล์ดิ
เฮ้ยไม่มี
สวยไหม ยัง นี่ครับสองแสนหกหมื่นเออโทษทีสองแสนหกร้อยยี่สิบสามกิโล นะครับอันนี้คือไมล์ของมันเลยนะฮะโอเคใช่
ของเราไม่ใช่ของเรา
ถูกต้องครับ นี่ครับอ่าดูนะ หน้าจอไม่มีอะไรนะ นะครับหน้าจอไม่มีอะไรโชว์นะมีแค่โชว์คือถังน้ำมันนะครับกับเบรกมือนะฮะนี่อ่ามาโอเคมาดูห้องเครื่อง
ตามหลังหมด เออถังน้ำมันนี่
อ่า เปิดฝากระโปรงถูกต้องแล้ว อ่า อ้าว นี่มีฝาค้ำให้ด้วยอ่ามีไม่ใช่โทษทีมี
โอ้ มีโทรเต็มถึง
มี โช้คค้ำให้ด้วยอ่า
โทรเต็มถึง
นี่ครับ เสียงเงียบๆเลย
เออทางนี้ทางไหนเลยเหรอ
อ่า อ่าของใหม่เลย นะครับอันนี้คือท่อนะครับ เป็นท่ออ่า อินเตอร์ นะครับเป็นท่ออินเตอร์นะตัวนี้ข้อดีของมันก็คือ ไม่แตกหนึ่งแล้วไม่แตกนะครับอ่าช่วยเรื่องของอัตราเร่งได้ดีนะครับ ช่วยเหลือช่วยเหลือช่วยเรื่องของอัตราเร่งได้ดี
ถูกไปถูกแล้ว
อ่า นะเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการดูดอัด อ่าดูดเข้าแล้วก็อัดออกอ่าดูดเข้าพ่นออกดูดเข้าพ่นออกนะครับกันท่อบวมป่องบวมป่องมันจะอยู่ประมาณนี้นะเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้พอเราใช้ไปนานเนี่ย พอมันยืดเข้าปุ๊บ ยืดหดยืดหดนานๆก็เนี่ยมันจะมันจะเสีย อ่าเดี๋ยวมันก็จะแตกอ่า นะครับผมนี่ครับเดิมๆนะนี่ โอเค อ่านะครับ นี่เดิมๆครับ อ่าโอ้โห โอเค อ่าไม่มีนะ
เออไม่มี
น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ อ่าน้ำไม่ดันควันไม่ไหล โอเคมา อ่าครับ นี่นะครับอ่า isuzu d-max cab Highlander ปี สองพันสิบหก เครื่อง สองจุดห้า Highlander สวยๆอย่างนี้นะครับ สภาพนี้เลยนะ เล่มพร้อมโอนนะครับ เล่มพร้อมโอนนะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมโอนให้ด้วยปะ
เปิดเมืองไงด้วย
โอนให้ด้วยเลยราคานี้นะครับ ราคานี้เลยนะ ผมโอนให้เลย สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท โอนให้พร้อมเลย
เปิดไงหอม
ใช่ โอนให้เลยนะครับ โอนให้พร้อมเลยครับ ก็คือมาถึงปุ๊บพร้อมขับกลับบ้านได้เลย อ่า หรือจะไปโอนด้วยกันก็ได้ที่ขนส่ง
อ่าพายหนุก
รถอยู่นครสวรรค์
หลัง
ครับผม รถอยู่นครสวรรค์นะครับ
มีที่เที่ยว
อ่า ใช่ครับ มีที่เดียวครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ รถอยู่นครสวรรค์มีที่เดียวนะครับผม หรือเพื่อนๆท่านใดนะครับ สงสัยหรือมีข้อ อ่า อ่า อะไรนะ มีข้อแบบ อ่า สงสัยอ่ะ อ่า โทรมาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์หกสาม เก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งสองสองแปด แล้วก็ ศูนย์เก้าห้า สี่เก้าสาม ห้าสองห้าเก้า โทรมาได้เลยครับ รถอยู่ที่ไหนตัวจริงมีไหม อ่า รถเป็นยังไงบ้าง อะไรยังไงบ้าง แบบไหนบ้าง โทรมาได้เลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ เรามีบริการจะส่งให้ถึงบ้านนะครับ เก็บเงินปลายทาง
เก็บเงินทางก็ได้
อ่าใช่ครับเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับ ไม่ต้องกลัวครับ อ่า เราขับส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับผม อ่า โอเคครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับผม กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นราคาดีๆ โดนๆนะครับ ราคาจับต้องได้นะฮะ มาฝากเพื่อนๆ พี่ๆกันนะครับผม ยังไงวันนี้ก็อ่า ขอบคุณนะครับผม อ่า โอเคครับ สวัสดีครับ